บริษัทไทยเคนเปเปอร์ SCGP นำร่องโครงการจัดกิจกรรมรักภูผามหานที สร้างฝายชะลอน้ำเพื่อดูแลธรรมชาติให้สมบูรณ์ไปด้วยกันวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา ที่บริเวณป่าชุมชนบ้านสระเศรษฐีหมู่ที่ ห้า ตำบลบ้านใหม่ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี นายกิติพันธ์ สุนทรธำรงศิลป์ ผู้จัดการโรงงานไทยเคนเปเปอร์ นายบัญชาพัฒนพิบูล ผู้จัดการส่วนบริหาร SCGP วังศาลา พร้อมด้วยนายสรายุทธ จีนาภักดิ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่ นายธราพงษ์ ทองจรัส ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคง นายนันทวุฒิ จีนาภักดิ์ กำนันตำบลบ้านใหม่ นายสมชาย จีนาภักดิ์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ ห้า ตำบลบ้านใหม่ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนบริษัทสีฟ้า บริษัทนินทรพาณิชย์ บริษัท ที บี อี บริษัทศิลาสมบูรณ์ทรัพย์ และประชาชนกว่า สองร้อย คน ร่วมกันสร้างฝายชะลอน้ำเพื่อคืนความชุ่มชื้นให้ผืนป่า โดยกิจกรรมตั้งแต่ช่วงเช้าได้มีการพบปะพูดคุยกัน ในเรื่องของการรณรงค์ป้องกันลดมลพิษค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจ โดยขอความร่วมมืองดเผาป่างดเผาขยะที่มีสารพิษปนเปื้อน พร้อมสร้างความรู้ความเข้าใจในความรุนแรงของการเกิดมลพิษ ก่อนจะเดินทางไปยังจุดสร้างฝายจำนวน ยี่สิบ ฝายนำร่องโครงการ โดยทางผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ร่วมกันนำตะแกรงลวดขึงเป็นแนว ก่อนจะนำก้อนหินมาใส่ไว้ ภายในเพื่อชะลอการไหลของน้ำในช่วงฤดูฝน เพื่อเป็นการปรับสมดุลทางธรรมชาติให้กลับมาสมบูรณ์ดังเดิม ในด้านของนายกิติพันธ์สุนทรธำรงศิลป์ผู้จัดการโรงงานไทยเคนเปเปอร์ กล่าวว่าสำหรับการสร้างฝายดังกล่าวเพื่อช่วยกักเก็บน้ำในช่วงฤดูฝน ช่วยลดความรุนแรงของการเกิดไฟป่า อีกทั้งยังเป็นการช่วยเหลือลดการพังทลายของหน้าดิน ลดความรุนแรงของกระแสน้ำในลำห้วยตลอดจนเป็นการช่วยกักเก็บตะกอนและวัสดุต่างๆที่ไหลลงมากับน้ำ และยังเป็นการเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์และใช้เป็นแหล่งน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคได้อีกทางหนึ่งด้วย
นรินทร์ขึ้นมาเลยฮะช่วยกัน น้องเต้ครับเต้ เต้อยู่ไหนเอ่ย
ช่างกล้องมาจากแคนาดาต้องรีบทำงาน
จะตัดไม้อันนี้
เชิญครับนายก
แล้วก็เราจะเรียงไปอย่างนี้ เออตอนนี้ให้ชั่วหน่อย
น้ำหนักดี
อาจารย์ว่าที่วัดสายศรีก็บอกนะครับโยมก้อยเห็นชอบไว้ดูว่าฝนจะตกแดดจะออกยังไงครับเทวดา อันนี้ ทีมงานของท่านนายกสรายุทธจินาภักดิ์ครับใส่เสื้อจิตอาสามา
อ่าอย่างนั้นอย่างนั้นไม่เหนื่อย
ก็อยากจะให้มีภาพนะครับทีมงานของท่านนะครับ เป็นฝายใหญ่ๆอย่างนี้
มามามา
ลองดูครับดูดูนะผู้หญิงนะ
เร็วกว่า แล้วก็ไม่เหนื่อยด้วย สูงแล้วนะพอมั้ง พอแล้วพอแล้วครับ รวดเร็วโหสูง
ไป
ได้เลยครับ
อ่ะเดี๋ยว ผู้บริหารไทยเคนหนึ่งภาพครับ
เยอะเลยครับ
เอ๊
เอาละครับ เตรียมใจมาหมดเลยครับ
อ้าวนี่มันฝ่ายหนึ่งแล้วเหรอเขาหมดแล้วเหรอ
ฮะ หมดแล้วครับ